สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชร ภักดี Channel สำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะครับเด้อ ครับมื้อนี้มาตลาดบ้านคอนเลียบ
น้องไม่ได้นอกใจได้แต่ว่าน้อง
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ตลาดน้อยๆย่ำเย้าจักหน้อยครับพี่น้องเปิดใหม่ งัวกว่ามีแต่งัวงามๆครับพี่น้องมื้อนี้ ใครสนใจเกษตรกรสนใจ มาเลือกได้เลยครับเด้อทุกวันอังคารครับผมทุกวันอังคารครับ ครับขออนุญาตครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับผม
ครับ ผมมัน นายกสุนทรบุญสวัยครับ เราเปิดไอ้ตลาดโคกระบือเนี่ยมาตั้งแต่อ่า
ครับ
ยี่สิบนัดแล้วครับผม
พิกัด
เปิดทุกวันอังคาร
ครับผม
นะครับทุกวันอังคารของอาทิตย์ แล้วบัดนี้พิกัดเนี่ยก็อยู่ถนน สายตัดไม้นี่ครับถนนสายตัดไม้นี่แม่สอดมุกดาหารเนี่ย
บ้านนะครับผม
ห่างจากตัว ปั๊มน้ำมันปตทนี่ครับสี่แยกนี่บ้านรูปนี่มานี่
ครับผม
ของไอ้
ครับผม
อยู่ในพื้นที่ของบ้านคอนเลียบ
บ้านปั้นเรียบเนาะครับเนาะ
หมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม
นะครับ
ทุกวันอังคารเนาะครับเนาะ
ทุกวันอังคาร
ครับบ้าน
เปิดตั้งเช้าทุกวันอังคารเลยครับ
พิกัดบ้านคอนเลียบเนาะครับ
เปิดทั้งวันเลยนะครับ
เปิดทั้งวันนะครับผมสนามงัวเนาะสนามงัว
ครับมันเพิ่งเปิดใหม่
ครับผม
นะครับก็มีโคกระบือเข้ามาพอสมควร
มันเปิดได้จักเดือนแล้วครับประมาณนี้
นะครับ อ่าเปิดบ้านหกเดือนแล้วครับผม
ครับผมมีเบอร์โทรบ่พ่อ
เบอร์โทรผมก็ ติดต่อเจ้าของตลาดจาก ศูนย์ แปด ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ด หก ห้า
เจ็ดหกห้า
หก เจ็ด เจ็ด สี่
หกเจ็ดเจ็ดสี่ครับผม
นะครับ ครับเบอร์นี้มีไลน์พร้อมครับส่งไลน์มาก็ได้
ครับ
นะครับกดหากันเราไลน์ขึ้นเลย นะครับ
ครับซื้อคือซื้อนายกนะครับผม
ต้องการ นายกสุนทรบุญสวัยครับผม
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
ครับผม เปิดไว้ไลน์ไปเลยครับพ่อ
เปิดห้าสิบสามครับ
อ่าสิบสามห้าหมื่นสามนาะครับเนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับผม
ได้ครับ
โอ้ใหญ่ยาวเทาะ
ผมก็ได้ยี่สิบเจ็ดหมื่นเลยเด้อเสริงมานี่
เทาะ เสื่องมา
ครับได้ยี่สิบเจ็ดหมื่นแม่นั่นเต็มสองเดือนแม่นั่นเต็มสองเดือนยี่สิบเอ็ดหมื่นวันที่ยี่สิบเอ็ดหันนั่นลูกมันพอเสือยากพอเสือ
ครับยี่สิบเจ็ด โอ้
นั่นแม่นั่นนั่นลูกมัน
แดงจนแสบตาเด้อครับเด้อ ห้าหมื่นสองนะครับเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้
ครับ
ครับผม เบิ่งรอบตัวนะครับเด้อโอ้ลึงใหญ่ยาวความสูงอะไรปานใดผม
สิบร้อยสี่สิบตัวอยู่ครับร้อยห้าสิบอยู่ดอกครับแต่ผมก็ร้อยหกสิบ สามอยู่ร้อยห้าสิบดอกครับแต่ผมก็ร้อยหกสิบสามอยู่
กับหนาๆใหญ่ๆเด้อครับเด้อลึงใหญ่หนาครับผม สุดสายบือปัดเลยนมสีเต้าเนาะ
ครับผม
ผ่านไม่ลูกเม็ด ลูกแรกบ่ครับผม
ลูกตัวสองตัวสองที่ไปครับ
ลูกลูกสองขายไปแล้วเนาะ
ครับลูกแรกตัวเถิก
ลูกสองในท้อง
ครับมันก็ได้ยี่สิบเจ็ดมือครับ
งามของคนนะพี่น้อง
ประกันให้
ยี่สิบเจ็ดวันนะครับหางเปเอเลดครับผม หางไงหางตกดินเลย หางลากดินเลยครับพี่น้อง ครับ สวยๆเลย ตำบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
แม่นกับผมมีตำหนิหยังแม่น่ะ เพราะว่าขายหลุมพระเสือนึงหั่น
โอ้แดงจนแสบตา ตัวนี้ ขายแยกลูกไปแล้วเนาะครับเนาะ
ครับแม่นแยก
เปิดไลน์ไปได้ผม
เปิดไปสี่หมื่นสอง
ครับก็สี่หมื่นสองต่อรองได้บ่ครับผม
ครับได้ผม ในเบิดของผม
ท้อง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 ได้ยักเดือนแล้ว
มันมันยี่สิบเอ็ดมันดีมันที่ยี่สิบเอ็ดหันเต็มสองเดือนเมื่อมันที่ยี่สิบสี่บ่ครับอืมก็ได้สองเดือนกว่า
ได้สองเดือนแล้วนะครับเนาะ
สองเดือนสามมื้อสี่มื้อ
ใน ในท้องพอ
มันเป็นงัวครบตัวครับปันคำไผ่
ครับเนาะมันคำไผ่
ครับแม่นี่ก็ครบตัวกันม่วง
โอ้ครับผม
ที่แรกเขาจะ
ผมโตเบิดนะครับเด้อ
เขาจะผสมเทียมได้ สามเดือนมันกั้นเลยมาขึ้นใหม่ครับ
ความสูงหลายประเด็นเนาะตัวขาวนี่ครับ
ก็สิบ่ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบ
แม่นสูสีกันนะครับ
บวก โอ้อ้วนดีนะครับเด้อม่านม่านได้สองเดือนเนาะ
สองเดือนกับสี่มื้อ
ครับผม สวยๆเลยครับ ลูกที่เท่าไหร่ครับผมในท้อง
ลูกตัวสามนี่ไป
ลูกที่สามเนาะ
นั่นครับตัวนี้ลูกแม่
ครับผมนม ลึงดีครับผมมีเบอร์บ่ครับพ่อ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
เจ็ดเจ็ดหกแปด
เจ็ดเจ็ดหกแปด
ห้อยอึ้งครับ
ห้อยอึ่งน้ำมนต์นะครับเนาะ
เราสูงครับเราสูง
เราสูงบ่
ครับเราสูง
โอ้ บ้านเราสูงนะครับเด้อ
ครับเราสูงมันแก่นี่แหละครับ
มันแจกใกล้ๆเนาะครับเนาะ
ครับแก่ปีห้อยครับ
โอ้งัวงามมีดีกาฬสินธุ์ครับพี่น้องงัวใหญ่งามตะกี้เป็นแสนนะครับนี่ อันนี้ เหลือห้าหมื่น
ครับ เปิดไปห้าสิบสองครับแม่
ห้าสิบสองครับต่อรองได้ครับผมแต่ก่อนเป็นแสนครับเรื่องใหญ่ยาวครับผมบางคนลดจะแต่คนก็ร้อยหกสิบความสูง ใหญ่
ได้สามเดือนกว่าตรวจท้องให้ในยูแมนครับเพราะงัวคมโต
ครับ อ่างงามนะครับเด้อ เอเลดเป็ด ได้สองเดือนนะครับเนาะตอนนี้ขอราคาอีกครั้งผม
สี่สิบสองครับเปิด
สี่สิบสองสี่หมื่นสองต่อรองได้ครับผม ครับงามๆโอเคครับมันๆครับผมขอบคุณมากครับผมโอ้แดงดีครับผมแดงแดงจนแสบตา สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผมครับ
เอามาจากตัวครับผม
มาสามตัวครับ
สามตัว แม่ลูกลูกผู้บ่ครับ
แม่ลูกลูกกูครับ
เปิดร้านไปเลยครับพ่อ
เปิดสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้านะครับเด้อโอ้แม่นี่จักได้จักปีแล้วแม่ลูกเท่าไหร่เนาะ
ลูกนี่ได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
ลูกเจ็ดแปดเดือนท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ
บ่ทันได้ ผสม
สี่หมื่นเก้านะครับเด้อราคาดีต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ส่งถึงที่พอ
ส่งถึงที่พร้อมนมสีเต้า
ครับ
ลูกมีสายเลือดบ่ครับลูก
ลูกไอ้เทิงบ้านไหมเหมือนบ้านครับ
บ้านๆครับบ้านๆเนาะความสูงประมาณร้อย
ร้อยสามเจ็ดครับเนี่ย
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเนาะ สามหมื่นเก้าต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับสี่หมื่นเก้าสี่หมื่นเก้า
โอ้สี่หมื่นเก้าต่อต่อรองได้
ครับ ครับผม
อยู่บ้านไหนครับผม
อยู่ไอ้อำเภอร่องคำครับ
ลองคำมีเบอร์บ่พอ
นี่ครับผม ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
หกเก้าแปดสาม
หกเก้าแปดสาม
ครับ
ห้อยยังครับผม
ห้อยเอกครับห้อยเอก
ห้อยเอกครับผม
ครับครับผม
ครับผมติดต่อกิ่งกลางสอบถามได้เลยครับเด้อเกษตรกรสนใจครับพี่น้อง ครับใครอยากได้งัวงามครับ โทรได้ครับโทรเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งก็รอบโตครับผม ออกโบดบดนี่
ครับครับ
เป็นเป็นงัวลาดบ่
เป็นงวดบ้านบ้านนี่แหละครับว่าบามันไทยใหญ่แต่พอแต่แม่แหมกำลังออก
สูงดีนะครับเด้อ
ครับ
สูงดี
รถลูกเดียวลูกเดียว
ลูกมีตำหนิจังน้อยเนาะ
ครับ
มันเป็นตุ่มเป็นตุ่ม ครับนิดหน่อยโอ้ โอ้เรื่องดีครับผมนะเบื้องหน้าเบื้องตาเขาเด้อครับเด้อเรื่องดี สี่หมื่นเจ็ดนาะครับเนาะ โอ้แดงครับผม พวงนมดีนะครับเด้อแดงดี แสบ แดงจนแสบตา ครับเบื้องหลัง เบื้องหาง หางพัวดีครับผม นมก็ดี ครับสี่หมื่นเจ็ดต่อรองได้นะครับผม
ครับ
ครับโอเคครับมันๆครับคุณพ่อ สวัสดีครับผมเอามาจากคมครับวันนี้
เอามา สามตัวครับ
แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกลูกผู้ป่ะครับ
ลูกผูครับ ลูกผู
ในจักเดือนแล้วครับ
ลูกผูประมาณสี่เดือนนี่แหละครับสามสี่เดือนนี่มั้ง
มีสายเลือดป่ะครับ
บ่ครับบ่บ่มีใบไม่หยังหรอกครับ ดีเป็นพุ่มโตไปนะครับ
พอปืนบ้านเนาะพอกุ้ม
ครับผม
เปิดไลฟ์ไปเลยครับแม่ลูกลูกปูนี่ครับ
ผมนี่เปิดหาสิบหาครับ
อ่าสิบห้าจักปีแล้วครับงวดตัวนี้ครับผม
แม่ลูกสองนี่ครับ ลูกสามสี่อยู่ในท้องเนี่ยครับ
ลูกลูกกันในท้องกับมี
ขั้นได้ทับเดี๋ยวครับ แต่ว่าลูกที่สามนี่นะครับ ต่อไปครับ ลูกสามต่อไป
ลูกสาวต่อไปเนาะอันนี้ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับผมท้องว่าง
ลูกสามในท้องเนี่ยครับ เปิดราคาขอราคาใหม่ครับผม
ห้าสิบห้าครับผม
ห้าสิบห้ามีเบอร์โทรป่ะครับผม
นี่ครับ นี่แม่นึงครับ
นี่เบิ่งอีกต่อไปเลยครับเด้อ
แม่นี่เปิดไว้สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้า
แม่สาวครับ
แม่สาวพร้อม
ใกล้ผสมครับผม
ใกล้ผสมแล้วเนาะ
ครับผม
กับแดงดีๆสามสิบเก้าสามหมื่นเก้า
ครับแม่นครับ
สามหมื่นเก้าเด้อครับเด้อเงาดีเนาะ
ต่อได้ครับ ต่อได้
ต่อรองกันได้เงาดีครับผมเบิ่งไกลๆกันนะครับรอบรอบตัว อู้งามของเพิ่นดีๆครับผม ออก
แดงหมดดีครับ
ออกบด
ครบเครื่องครับผม
กับตาดำหูดำขาดำเด้อครับเด้อ ลึกกับ เรื่องดีนมสีเต้า หางเงาดีครับผม สามหมื่นเก้านะครับ สามหมื่นเก้าสวยๆเลย ได้จักเดือนแล้วครับได้จักปีเดี๋ยวประมาณ
ก็สิปีชีเขาสองปีแล้วล่ะครับ
เข้าสองปีนะครับ
สองปีแล้ว
สามหมื่นเก้านะครับ
กำลังพอพอทับครับ
ครับผม ตัวนี้เท่าขอราคาไหมครับผม
ตัวนี้ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม
แม่ลูกลูกผู
ลูกปูครับ
ครับมีเบอร์โทรป่ะครับผม
เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามสี่
หกสามสี่
เก้าแปดสามศูนย์ครับผม
เก้าแปดสามศูนย์
งัวมาแต่สารคามหมดนะครับ
สารคามนะครับเด้ออิงกลางสอบถามเลยครับ
ครับผม
เกษตรกรไปสนใจครับพี่น้อง
ครับผม
โทรถาม
ต่อรองกันได้ครับต่อรองกันได้บ่ไก่ทรงฮอนหมองครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับมาสามคมนะครับผมขอบคุณมากบ้านคอนเลียบนะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ครับผม
บอกเพื่อนว่าเขาไปเลี้ยงที่
นี่บอนนี่บอนลานออกมา
บ่ครับ ผมตัวคน
เอาตัวดำบ่
ดำก็ได้ย่อยก็เจ้าซื้อกันแม่น่ะมึงหั่น
โอ้ยุ่ยุ่งให้เราติ
เนาะ
สาวเกตนะครับ เพิ่นซื้อกันแล้วนะครับเด้อสาวเกตนี่ ท้องก็ยังมีลูกอยู่เพิ่นว่าผสมมาเรียบร้อยแล้วครับ
ลูกสามตัว
ลูกสามตัวแดงโบดดีเนาะครับผม ยี่สองหมื่นเจ็ด เอารถเอารถครับผม งามงามโบดขาดดำตาดำหูดำ ต่อแล้ว พอพอพอใจเลือดเลย หัวหลุน หัวหลุนเนาะ ต่อแล้ว สามหมื่นเจ็ดนะครับเด้อตัวนี้
ซื้อแล้วเด้
ซื้อแล้ว สามหมื่นเจ็ดเรื่องดีๆ ครับหัวหลุนครับหน่อย ออกแดงจนแสบตาเนาะ แบบสามหมื่นเจ็ดนะครับตลาดคอนเลียบ ซื้อเรียบร้อยแล้วครับลงน้ำมนต์ <laughs> ปาดสูง สูงเงาดีนะครับเด้อ สามหมื่นเจ็ดนะครับ หางพัวดีครับนมสีเต้า สามหมื่นเจ็ดโอ้
เปิดสามเปิดสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองนะครับเนาะ
เออ
ว่าแม่ได้ยักปีแล้วครับนี่
ง่วยง่วยในเก้าเดือนนี่
เก้าเดือน
เออเก้าเดือน
ลูกมีสายเลือดป่ะครับ
ลูกไม่สายเลือด ลูกบอกพริกแดง
พริกแดง
อืม
แต่มันออกมุมๆบ่ครับ
เออพริกแดงแต่ว่าแม่มันออกสี
หูกระทบเนาะ
หูกระทบนี่ล่ะ
หูกระทบออกโบ
พริกแดง
ขอบตาดำหูดำ
ใส่ได้
หัวดำตาดำออกบด
ออกโบดเดี๋ยวเสียงดีสุดท้ายดี
ความสูงลายปานใดเนาะ
ความสูง
ร้อยเศร้า
ร้อยร้อยสิบห้าสักไป
ร้อยสิบห้าเนาะ
งัวหน่อยอยู่เก้าเก้าเดือน
สามหมื่นสองเนาะ
เออห้องสามหมื่นสอง
ขายแล้วไปพอนี่ ห้องก็ซื้อ
ห้องซื้อไปเลยอยากได้ติดต่อไปนี่นั่นนี่
ต่อต่อ
เอานี่
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้
นี่เบอร์บ่พอ
นี่นี่บัว
อยู่บ้านอยู่บ้านหัวหนองครับ
บ้านหัวหนอง
อยู่บ้านหัวหนอง
วัดบ้านหัวหนองครับผม
ตำบลลักเมี่ยงละ
กาฬสินธุ์เท่าเนาะครับเนาะ
เออกาฬสินธุ์เนี่ย
ครับผม
เออไปเลยหัวหนองไปเลย
บ้านหัวหนองนะครับ เอามาจากโตพอ
เเอามาตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวว่าท่านเออครับ
เออ ท่านขาย อืม
สี สีงามดีเนาะเนาะผู้มักสำหรับผู้มักผู้มุมครับ
สีไม่ต้องห้องลูกพริกแดงเนาะ แม่มสีกาบ
ลูกพริกแดงหูกระทบ
หูกระทบ
หัวหลุน
หัวลุน
โอ้กับงามของเพิ่นครับผม
มึง
สวยๆเลยครับผม
ยืนงามพร้อมอย่างดี
ยืนงามสง่าเนาะครับเนาะ
เก้าเดือน ต่อได้ทุกเวลา
ได้เก้าเดือน
กอด เออเก้าเดือนงัวเก้าเดือน
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
โอ้อนาคตไปไกลนะครับเนาะสูงดีนะครับเนาะ
เออลูกพริกแดงนี่ละ
สง่าผ่าเผยครับขอบคุณมากครับผม
เออ
โตครับมื้อนี้
โอ้ของผมสามตัว
ว้า
ของเพิ่นหนึ่ง เพิ่นนะ
นาขายแม่แดงๆไอ้แน่น่ะ
แม่ดำนี่บ่ครับ
สี่หมื่นสามครับสี่หมื่นสาม
สวัสดีครับตัวนี้สี่หมื่นสามนะครับความสูงหลายปานใดพ่อ
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบหน่อยๆครับ
ร้อย
สี่สิบนิด
ร้อยสี่สิบหน่อยๆนะครับเด้อสี่หมื่นสาม
ๆเมื่อสองปีครึ่ง
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับผม
ได้ครับได้คุยติดกันไปส่งฟรี
เขาเอิ้นสีหยังสี
เขาเอิ้นแดงดำครับ
แดงดำเนาะครับเนาะ
เอิ้นงัวแดงดำ
มีลูกมาไปจักโตครับผมนี่
ฮะ
มีลูกไปครับผม
ย่างย่างครับงัวพร้อมอยู่ท้อง
พร้อมท้องท้องว่างบ่ครับผม
แมนแมน
หางยาวดีนะครับเด้อ
ของแท้เลย
หางยาวเปดีครับพี่น้อง
ต้นตำรับงัวแดงเลยงัวแดงเกิดมาจากซึ่งนี่ล่ะ
ครับสวยๆงามๆของเพิ่นนะครับเด้อ
เพราะมันจะเป็นงัวแดงมาจากซึ่งนี่ล่ะ
ประกันตำนี้นะพ่อเนาะ
แมน
ประกันตำนี้
ประกันขาดขึ้นความบ่ซื้อไป
สี่หมื่นสามเรื่องยาวๆนะครับเด้อเรื่องดีๆหน้าตาดีครับ
สามปีไปเอาไปเลี้ยงไว้ขึ้นในกำไรเอามาขึ้น
ครับสีดำจังน้อยครับเปิดราคาสี่หมื่นสามมีเบอร์โทรบ่ครับพ่อ
นี่ครับนี่ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
ศูนย์สามหกแปด
ศูนย์สามหกแปดพ่อยังครับผม
พอวี่ครับพอวี่
พ่อวี่ครับผมโอเคครับมันๆครับผม
ห้อยวี่งัวถือกาฬสินธุ์มาจังสิ
กาฬสินธุ์เนาะอยู่ในเมืองนะครับเนาะ
ครับ
ครับสวยๆของเพิ่นเลยครับผมเรื่องดี เงาดีนะครับเด้อตัวนี้ครับผม ความสูงร้อยสี่สิบน้อยๆครับผม ขอบคุณมากๆครับ